ล่าสุดช็อกวงการเลยทีเดียวค่ะทุกคนค่ะ เมื่อพระเอกท่านหนึ่งประกาศยุติบทบาท อำลาคณะหมอลำทางชุมแพ เป็นใครอะไรยังไงเดี๋ยววันนี้จะมาอัปเดตให้ฟังสวัสดีค่ะบ่าวโจ้
อืมครับผมสวัสดีครับเอาวันนี้นะครับเรามีข่าวที่ช็อกวงการหมอลำนะครับผม
ค่ะ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่า พระเอกครับ พระเอกมากประสบการณ์เนี่ย ประกาศอำลาวงหมอลำน้องใหม่ทั้งที่ยังไม่เปิดฤดูกาลเลย เพิ่งผ่านงานไปแค่งานเดียวเองนะครับ
ค่ะ
เกิดเรื่องช็อกวงการเกิดขึ้นนะครับผมพระเอกอาร์ตี้ ได้ประกาศอำลาหมอลำเกรียงไกรอีสานศิลป์
ค่ะ ค่ะ
เกิดเหตุอย่างขึ้นเพราะอีหยัง
อืม
อาร์ตี้ก็คือเป็นอดีตพระเอกของทางหมอลำหมายเลขหนึ่ง แล้วก็เขามาประกาศขึ้นกับทาง
ค่ะ
เกรียงไกร หลังจากจบฤดูกาลที่แล้วไหมเนาะ
ค่ะ
แล้วทีนี้ทางหน้าเพจของเกรียงไกรเนี่ยก็ได้ประกาศยินดีต้อนรับอาร์ตี้
ค่ะ
พระเอกมากประสบการณ์เนี่ยก็คือจะอยู่จนจบฤดูกาล
อืม ค่ะ
แต่นี่ยังไม่เปิดฤดูกาลเลยเพิ่งผ่านงานแรก แล้วอาร์ตี้ออกมาโพสต์นะครับล่าสุดอาร์ตี้ออกมาโพสต์แบบนี้แล้วหลังจากนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผู้บริหารหนึ่งในผู้บริหารของเกรียงไกรอีสานศิลป์อย่างบอสตั้มเนี่ยได้ออกมาเคลื่อนไหวโพสต์หนึ่งซึ่งไม่รู้ว่าเกี่ยวกันไหมแต่จุกเลยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นอะ
อ่ะ
มาไล่ไทม์ไลน์กันหน่อยดีกว่าสาวไอ
จ้ะคืออันดับแรกเลยเนาะพระเอกอาร์ตี้เนี่ยก็คือคณะหมอลำเกรียงไกรอีสานศิลป์ได้ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการในวันที่
ครับ
12 กรกฎาคม
ครับ
ก็ประมาณเดือนหนึ่งเนาะบ่าวโจบอกว่า
อืมอืม
อย่างเป็นทางการนะคะด้วยความภาคภูมิใจและความยินดียิ่งคณะหมอลำเกรียงไกรนะคะอีสานศิลป์ปีที่ 1 ขอประกาศรับอย่างเป็นทางการแก่พระเอกหมอลำมากประสบการณ์อาร์ตี้ธนาทิพย์นะคะผู้ที่มีผลงานโดดเด่นในวงการหมอลำเข้าสู่บ้านหลังใหม่อย่างเป็นทางการพร้อมก้าวสู่เส้นทางศิลป์เส้นทางสายศิลป์สืบสานวัฒนธรรมอีสานส่งเสริมต่อยอดและพร้อมรับใช้แฟนๆหมอลำทุกฤดูกาลที่1นี้
ครับ อืม
แล้วก็บอกว่า
ตลอดฤดูกาลทั้งฤดูกาลใช่ไหม
ใช่ตลอดฤดูกาลที่1นี้นะแล้วก็บอกว่าศิลปินและหมอลำนะคะคุณภาพอีกมากมายกำลังเตรียมเปิดตัวขอเชิญแฟนๆทุกท่านติดตามและเป็นกำลังใจพวกเราอย่างต่อเนื่องขอบพระคุณทุกแรงสนับสนุนด้วยหัวใจจากทีมงานและศิลปินทุกท่านเราจะมอบนะคะสิ่งที่ดีที่สุดให้กับทุกท่านเสมอแล้วก็มีการแฮชแท็กเนาะเกรียงไกรอีสานศิลป์แล้วก็น้องอาร์ตี้ธนาทิพย์แล้วก็หมอลำคือชีวิตค่ะทุกคนค่ะ
อืม ครับ ครับผม
อันนี้โพสต์แรกก่อน
ยังไงก็ ยังไงต่อทีนี้นะครับ
ทีนี้จ้ะ
ทีนี้ตอนเนี้ยหลังจากนั้น หลังจากวันที่เขาประกาศ เปิดตัวพระเอกอาร์ตี้ธนาทิพย์เนี่ย ขึ้นกับเกรียงไกรนะครับ ก็คือวันที่10เท่าไหร่นะ
12 กรกฎาคม
12 กรกฎาคมอันนี้ก็ประมาณสิงหาประมาณ1เดือนที่ผ่านมาแล้วล่าสุดนะครับเมื่อวันที่10
ค่ะ
สิงหาคมก็คือเป็นงานแรกของทางเกรียงไกรอีสานศิลป์เขาก็ได้มีไลฟ์สด EP 1
ค่ะ
เหมือนประมาณเปิดตัวเวทีอะไรนี่นั่นเนาะ
ค่ะ
คือเพิ่งผ่านไปแค่งานเดียวแล้วยังไม่เปิด ฤดูกาลเลยด้วยซ้ำเปิดฤดูกาลกันประมาณเดือนตุลา
ค่ะ
ทีนี้ทำไมครับเกิดอะไรขึ้นพระเอกอาร์ตี้ออกมาโพสต์ล่าสุดผ่าน Facebook ส่วนตัวครับ
ค่ะ
ธนาทิพย์เนี่ย
อืม
บอกว่าผมขอแจ้งให้แฟนๆ แม่ๆพี่ๆทราบว่าผมขอยุติบทบาทการเป็นศิลปินในสังกัดเกรียงไกรอีสานศิลป์นะครับ อาจจะยังไม่ถือว่าทำงานในสังกัด ด้วยระยะเวลาอันสั้น
อืม
แต่เนื่องด้วยเหตุผลส่วนตัวผมเอง
ค่ะ
ด้วยเหตุผลและ ด้วยเหตุและผล ขออภัยด้วยนะครับ ส่วนจะ สังกัดวงไหนไหมนะส่วนจะไปสังกัดวงไหนไหม ฝากติดตามด้วยนะครับ ผมขออนุญาตผมขอ กราบ ทุกท่านด้วยความเคารพขออภัยถ้าอ่านตะกูตะกัดนะ
อืม
ก็คือประมาณว่าขอแจ้งให้ทราบว่าประกาศยุติบทบาท
อืม อืม ค่ะ
ในการเป็นศิลปินในสังกัดของเกรียงไกรอีสานศิลป์นั่นแหละ
อืม
เพราะว่า ถือว่ายังไม่ได้ทำงานในสังกัดเพราะว่าเวลาอันสั้นเนื่องด้วยเหตุผลส่วนตัวนี่แหละก็เลยประกาศลงแล้วจะไปขึ้นวงไหนไหมอันนี้ก็ต้องติดตามตอนต่อไป
อืมอืม อืม ค่ะ อื้อฮือคือก็ถามว่าช็อกไหมก็ช็อกเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วก็ถ้าจากโพสต์ของเกรียงไกรสารสินนะคะก็เท่ากับว่าคือเหมือนประกาศว่าน้องก็เป็นหนึ่งในศิลปินที่พร้อมจะนะคะสร้างผลงานในฤดูกาล
ยังไง
หน้าปีที่1 ใช่ไหมแต่แบบยังไม่ได้เปิดฤดูกาลเลยเนาะประกาศยุติบทบาทแล้วเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นแล้วทางด้านผู้บริหารยังได้มีการเคลื่อนไหวแบบนี้ด้วย
ครับ อ่าฮะ
เราก็เลยเฮ้ยอะไรเกิดอะไรขึ้นเกี่ยวข้องกันไหมอันนี้ไม่แน่ใจแต่เราไปเห็นโพสต์ของผู้บริหารอย่างบอสตั้มเนาะบ่าวโจ้ ได้โพสต์ไว้แบบนี้ว่า
ครับผม
ไปลามาไหว้ คืนเงินด้วยจบ ถ้ามีคนตีข่าวที่ไม่ใช่ความจริงเดี๋ยวมีเรื่องเล่าให้ฟังยาว เนี่ย
อุ้ย ขนลุกอันนี้ไม่รู้เกี่ยวกันไหมนะเพราะแต่ไทม์ไลน์อ่ะไล่มาในช่วงเดียวกันไงไล่ไทม์ไลน์อ่ะคือพระเอกอาร์ตี้ประกาศยุติบทบาทแล้วหลังจากนั้นบอสก็ยังไม่มีใครออก
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมแล้วบอสตั้มผู้บริหารของเกรียงไกรอีสานศิลป์ออกมาโพสต์แบบนี้อันนี้ไม่รู้ว่าเกี่ยวกันหรือเปล่าแต่ไปลามาไหว้ก็คือ
ค่ะ จ้ะ
ถูกแหละถูกต้องแล้วแต่ไอ้ประโยคอีกประโยคนึงนี่
อืม
ยังไง
อืม
ยังไงหมายถึงใครหรือเปล่า
อืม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 
อ๋อก็ครับก็เป็นเรื่องเข้าวงการอยู่นะมีคอมเมนต์ไหมล่ะสาวไอ
อืม ถ้าไล่ดูคอมเมนต์เนี่ยก็จะเป็นคอมเมนต์ส่งกำลังใจ
เอาคร่าวๆแล้วกันนะ
ก็เป็นแบบหลายๆคนก็คือไปส่งกำลังใจมากกว่าส่งสติกเกอร์กำลังใจแบบสู้ๆให้กำลังใจกอดๆอะไรประมาณนี้แหละ
อ๋อ ครับ ครับ
ก็มีหลายคนก็บอกว่าเกิดอะไรขึ้น เล่าให้ฟังหน่อยบอสอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้หลายๆคนก็แบบคือเนาะ
อือฮึ อืม
ก็โพสต์แบบนี้มันก็ต้องแน่นอนล่ะเราก็ต้องแบบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น กับ
อืม
บอสตั้มหรือกับศิลปินในวงเพราะว่าพูดแบบนี้ก็คือไม่ใช่ศิลปินก็บุคลากรในวงในองค์กรแน่นอนที่
ครับ ใครหรือเปล่าอืม
ใช่ใครสักคนนึงแหละ
อาจจะไม่ใช่ก็ได้อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะหรืออาจจะใช่ก็ได้นะเนาะ
อืมอืมอืม
เนาะและล่าสุดนะครับผมล่าสุดทางเพจใหญ่อย่างหมอลำสตอรี่เนาะเพจข่าวหมอลำเพจใหญ่นะครับก็ได้ออกมาประกาศนะครับว่าอาร์ตี้ธนาทิพย์นะครับยุติบทบาทหมอลำเกรียงไกรอีสานศิลป์หลังทำงานได้เพียงไม่นานนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
สร้างความประหลาดใจให้กับแฟนๆหมอลำเมื่ออาร์ตี้ธนาทิพย์นะครับประกาศผ่านโซเชียลส่วนตัวว่าได้ตัดสินใจยุติบทบาทการเป็นศิลปินในสังกัดเกรียงไกรอีสานศิลป์แม้จะร่วมงานกันได้เพียงระยะสั้นนะครับโดยอาร์ตี้เนี่ยระบุข้อความตามที่เราอ่านเลยเนาะตามที่ผมอ่านไปเมื่อสักครู่นี้ที่บอกว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมขอแจ้งให้แฟนๆได้ทราบเนี่ยแหละก็ตามนั้นเลยแล้วก็คือแม้จะยังไม่เปิดเผย
อืม
ว่าเส้นทางต่อไปของอาร์ตี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรแต่เจ้าตัวก็คือฝากให้แฟนๆคอยติดตามผลงานและการเดินทางครั้งใหม่
ค่ะ
ในวงการหมอลำต่อไป อาร์ตี้ธนาทิพย์แล้วก็เกรียงไกรอีสานศิลป์นะครับเขาใช้แฮชแท็กว่าอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาก็พาดหัวข่าวไว้น่าสนใจนะเขาบอกว่ายุติบทบาทพระเอกเกรียงไกรมาเร็วไปไวอาร์ตี้ธนาทิพย์ ยุติบทบาทเกรียงไกรอีสานศิลป์
อืม
หลายๆคนก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าลงไวจัง
เออนั่นแหละแบบคือเพราะว่าด้วยลงไวจังนี่แหละมันทำให้หลายๆคนก็ต้องมีความว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้น
ครับ
เออแบบอาจจะมีเหตุเขาก็ได้โพสต์แล้วค่ะว่าเป็นเหตุผลส่วนตัวของเขาเนาะว่าเขาตัดสินใจเองแล้วก็ด้วยเหตุผลของส่วนตัวของเขาแต่อันเนี้ยคือเราไม่รู้ว่า ต่อจากนี้อะจะมีอะไรอีกไหมหรือว่าใดๆจบแค่นี้นะคะแค่ประกาศยุติบทบาทเราก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะสำหรับเกรียงไกรอีสานศิลป์เรียกได้ว่าหมอลำน้องใหม่ไฟแรงที่ตอนนี้ชื่อนี้นะคะถูกพูดถึงในสื่อโซเชียลในโลกออนไลน์แล้วก็ในวงการหมอลำเป็นอย่างมากเลยทีเดียวเนาะบ่าวโจ้
อือฮึ อืม อุ๊ย ครับอ่ะมา
อ่ะ
ก็ต้องติดตามกันตอนต่อไปนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรส่วนในเรื่องของเหตุผลส่วนตัวนั้นเขาก็ไม่ได้ระบุอะไรเนาะแล้วก็เคารพการตัดสินใจแล้วกัน
ค่ะ
ก็ไปลามาไหว้ก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องเหมือนที่ตามที่ วงการหมอลำเขายึดถือกันนั่นแหละก็ถือว่าไม่มีอะไรเนาะถ้ายังไม่ได้ทำสัญญาหรือไม่ได้อะไรกันก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรละกัน
ค่ะ อ่ะก็ใดๆก็ขอเป็นกำลังใจละกันให้กับทุกๆฝ่ายนะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านผู้บริหารคณะหมอลำหรือว่าศิลปินเองนะคะก็ฤดูกาลหน้าก็ขอให้ทุกคนนะคะเฮงๆปังๆมี
ครับ
FC มีแฟนคลับรักแล้วก็คอยสนับสนุนเยอะๆนะคะได้มาลัยเงินทุกๆคืนนะคะแบบว่าหอบกลับบ้านเป็นกอบเป็นกำเลยทีเดียวละกันเนาะบ่าวโจอ่ะ
ครับผม
ค่ะ
อ่ะ ครับสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะครับ
สำหรับวันนี้ ค่ะสวัสดีคะ
สวัสดีค่รับ